สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 11 พฤษภาคม 2565 รอบค่ำๆนะครับ คลิปนี้จะมาพิสูจน์ให้ดูว่า ตามที่เราเคยขึ้นคลิปไปครั้งก่อนเมื่อเดือนปลายเดือนเมษาขึ้นคลิปวันที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้ว ขึ้นคลิปว่าผู้สูงอายุมีคนได้สูงสุดนะครับ เราไม่ได้บอกว่าได้ทุกคนนะเราบอกว่ามีคนได้สูงสุด 7,500 นะครับมีคนได้สูงสุด 7,500 ในระหว่างเดือนเมษาถึงกันยายนเนี่ยรวมกันทุกเดือน ทุกบาททุกสตางค์รวมกันทุกเดือนนี่ มีคนได้สูงสุดมีคนบอกว่าเราเอาเรื่องไม่จริงมาพูดวันนี้จะพิสูจน์ให้ดูว่ามันจะจริงไหม ลองดูฟังไปตั้งแต่ต้นจนจบครับแล้วพิจารณาตัดสินเอาเองว่าเราพูดจริงหรือพูดเรื่องไม่จริงครับ ต้องเท้าความก่อนครับ มติครม.เมื่อ 26 เมษายนรัฐบาลบอกจะเพิ่ม เงินพิเศษให้ เพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพที่เคยได้รับเดิมอยู่แล้ว600 700 800 1,000โดยเพิ่ม 60 ถึง 69 เดือนละ100 70 ถึง 79 เดือนละ150 80 ถึง 89 เดือนละ290 ขึ้นไปเดือนละ250 ก็ทำให้ได้รับเพิ่มเป็น700 850 1,000 1,250 ซึ่งตอนนี้ยังรอเงินตกเบิกอยู่ยังไม่ได้รับนะครับพี่น้องก็รับไปแล้ว2เดือนเมษาถึงพฤษภารับอัตราเดิมไปก่อนส่วนเพิ่มเนี่ยจะมีการจ่ายตกเบิกในโอกาสต่อไปอันนี้มติครม.เขาเป็นอย่างนี้ทีนี้พี่น้องก็รับไปแล้ว2เดือนในอัตราเดิมแต่คลิปก่อนที่เราทำไว้ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาเราบอกว่า กลุ่มอายุ 60 ถึง 69 ปีเนี่ยจะมีคนได้รับสูงสุด 4,200 บาทนับตั้งแต่เมษาถึงกันยายนนับรวมกันทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับเนี่ยจะได้ 4,200 บาท 70 ถึง 79 จะได้ 5,100 80 ถึง 89 รวมทุกบาทจะได้ 6,000 90 ปีขึ้นไปรวมทุกบาทจะได้สูงสุด 7,500 นี่ไงคนที่จะได้เงินสูงสุดก็คือคนกลุ่มนี้แหละ90 ปีขึ้นไปที่ได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละพันอยู่แล้วนี่ กลุ่มนี้จะได้ 7,500 ส่วน 90 ปีขึ้นไปมีบางคนเพิ่ง 90 กลางปี ยังไม่ได้รับถึง พันก็มีรับ 800 อยู่ก็มีเพราะว่าตุลาเนี่ย อายุยังไม่ครบ 90 ตุลา 64 ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มนั้นเนี่ยยังรับ 800 อยู่ยัง 89 อยู่ตอนนั้นต่อมาเพิ่งอายุ 90 ไปไม่นานมานี่เองนี่ เขายังรับ 800 อยู่ตุลา 65 หนูจึงจะปรับเป็นพันกลุ่มนั้นนะครับกลุ่มนั้นยังไม่ถึง 90 ปีขึ้นไปก็ยังไม่ถึง ก็ยังไม่รับพันนะครับ 90 ปีขึ้นไปที่รับพันมาอยู่แล้วตั้งแต่ตุลา 64 เป็นต้นมาเนี่ยทุกวันนี้เขาก็รับเบี้ยพัน จะได้เพิ่ม250เป็น 1,250 นี่กลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่เราบอกว่าจะได้ 7,500 บาท 7,500 บาทเนี่ยไม่ใช่ได้เดือนเดียวได้6เดือนติดต่อกันรวมกัน ทีนี้วิธีพิสูจน์ว่ามันจะจริงไหมก็ง่ายๆ ก็จดลงสิครับ ได้รับเดือนไหนก็จดลงไว้กี่บาทจดใส่กระดาษไว้เลยแล้วนับรวมกันพันยอดไปเรื่อยทุกเดือนเอายกตัวอย่าง 60 ถึง 69 ปีนี่จากตารางเมื่อกี้นี่ ที่พูดไว้เมื่อตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนนี่บอกได้ 4,200 นี่ 70 ถึง 79 บอกได้ 5,100 80 ถึง 89 บอกได้ 6,000 90 บอกได้สูงสุด 7,500 เราก็มาทำให้ดูใหม่ทีนี้60ถึง69บอกว่าจะได้ 4,200 ก็จดลง เอาเราจดให้ก็ได้เดือนเมษารับเท่าเดิมไปแล้ว ยังไม่ได้รับเงินเพิ่ม รับเท่าเดิมไปก่อน600เดือนพฤษภาก็รับเท่าเดิมไปก่อน600รวม2เดือนรับแล้ว นี่ไง 1,200 ทีนี้มันจะเป็น 4,200 ก็มิถุนายนก็จดลงอีกเมื่อได้รับโอนเข้าบัญชีกรกฎาคมก็จดลงอีกครับสิงหาคมก็จดลงอีกกันยายนก็จดลงอีกก็จะได้ 4,200 ตามที่เราพูดอย่างแน่นอนนะครับทีนี้อีกกลุ่ม70ถึง79 ปีก็มาดู รับเท่าเดิมไปก่อนเนี่ยเมษาเนี่ย700พฤษภาก็รับเท่าเดิมไปก่อน700รวม2เดือนรับไปแล้ว 1,400 ต่อไปได้เท่าไหร่เดือนมิถุนายนก็จดลงกรกฎาคมได้เท่าไหร่ก็เอามาจดลงสิงหาคมได้เท่าไหร่ก็จดลงกันยายนได้เท่าไหร่ก็จดลงทีนี้รวม6เดือนดูมันจะเป็น 5,100 ไหม ต้องได้ครับต้องพูดความจริงแน่นอน รับรองว่าได้ 5,100 นะครับ ทีนี้ เมษารับไปแล้ว800กลุ่ม80ถึง89เนี่ยรับเท่าเดิมไปก่อน800ส่วนเงินเพิ่มรอตกเบิกพฤษภาเมื่อวานนี้10พฤษภารับไปแล้ว800รวมรับไปแล้ว2เดือนก็ 1,600 ไง ถ้ามิถุนารับเท่าไหร่ก็จดลงกรกฎาสิงหาได้กรกฎาสิงหากันยาได้เท่าไหร่ก็จดลงเสร็จแล้วก็รวมกันลองดูตั้งแต่เมษาถึงกันยายนนี่จะได้ 6,000 ไหมพิสูจน์ง่ายๆอย่างนี้ถ้าไม่ใช่ 6,000 นั่นจึงถือว่าเราพูดเรื่องปลอม ถ้ามันได้ 6,000 จริงก็ต้องพูดเรื่องจริงสิครับ อายุ90ปีขึ้นไปเราบอกได้สูงสุด 7,500 บาทนี่ ก็รับไปแล้วเมษานี่ 1,000 ส่วนเงินที่เพิ่มรอการตกเบิกนะครับพฤษภา รับไปอีก 1,000 เมื่อวานนี้10พฤษภารับไปแล้ว 1,000 รวม2เดือนรับไปแล้ว 2,000 ต่อไปจะได้ในเดือนมิถุนาก็จดลงว่าได้กี่บาทกรกฎาก็จดลงว่าได้กี่บาทสิงหาก็จดลงว่าได้กี่บาทกันยาได้กี่บาทก็จดลงรวมเมษาถึงกันยาต้องได้ 7,500 ก็ถูกไงก็พูดจริง ทีนี้ถ้าใครไม่ได้ 7,500 ค่อยมาทักท้วงว่าพูดไม่จริงเมื่อได้รับจนครบถึงเดือนกันยานะครับนี่ก็คือวิธีพิสูจน์นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเข้าใจ ในการนำเสนอคลิปนั้นตั้งแต่ปลายเดือนเมษาสำหรับคนที่มาพูดว่าเราเอาเรื่องไม่จริงมาพูดนะครับทำความเข้าใจกันมีข้อมูลข่าวสารอะไรแล้วเราก็จะมาเล่าให้ฟัง อย่างถูกต้องนะครับ ไม่ได้โกหกท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ